ใช่ไหมกูไม่เอาหรอก กูไปโยนทิ้งน้ำดีกว่า
ทำไมเรามันแม่ง มันก็เจ๊งแล้ว
กูไม่เอามึงรู้ไหมว่ามันให้เราเซ็นอะไรมั่งอะ
ให้เซ็นอะไรมั่งพี่
เป็นไร
เซ็นยอมรับมึงเอาไปแล้วมึงออกข่าวเนี้ยมึงโดนมันฟ้องนะ มึงโหแผนการสูงมากเดี๋ยวก่อนไปเอาออกมากูไม่เอาแล้ว
ไม่ต้องหรอกเธอ
กูไม่เอา มึงเอามึงก็ไปเอากูไม่เอา
เขาให้เท่าไหร่พี่เขาให้เท่าไหร่
มึงรับตังค์มาแล้วอ่ะ
กูยังไม่ได้รับตังค์จากกูออกมาถามมึงก่อน
เออกูปาหน้าร้านแม่ง
กูไม่เอา
เหี้ย
เกือบพันห้าซื้อเกือบพันห้าแต่ได้คืนสี่ร้อยสิบบาทมันขนาดไหนวะกูถามเลยดิ
ไม่ต้องมาเอาแม่งหรอก
ไม่เอาหรอกกูมาปาหน้าร้านดีกว่าสะใจกูอีกนี่กูมาตั้งไกลประตูน้ำขับรถมาตากฝนมาด้วยตลกมากป่ะ ลูกกูรอกินนมอยู่ที่บ้านสองขวบ เพื่อจะเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกตลกมากปะเนี่ย ไม่เอาอ่ะไม่เอา
แล้วแม่งบอกจะให้
ปาทองทิ้งเลยครับพี่
มันไม่คุ้มไงนี่มันมาก็ตั้งไกลอ่ะ
แล้วเห็นเงื่อนไขมันมันมันบีบหัวใจเรามากเลยเหรอครับพี่ถึงต้องฉีกใบนั้นอ่ะ
ใช่อ่ะ
เขาบอกว่ายังไง
คือแต่เราไม่ได้เซ็นไงเราก็ไม่ได้รับเงินมาคือเขาให้เราเซ็นใช่ไหมแต่เราดูแล้วว่าใช้ในการถ้าเกิดว่าคุณแบบไปออกรายการอย่างเงี้ย เขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แต่แค่เงินสี่ร้อยกูจะต้องมาติดคุกไหมตลกปะมันก็ไม่ใช่ปะ ตามนั้นนะพี่
อืม
พอละ
เออ เก็บไปนั่นไว้ ทิ้งไปน่ะ
ขออนุญาต
ถือก่อน
เห็นไหมพี่ดูดิเนี่ยข้าพเจ้ายอมคืนเงินจะไม่มีการดำเนินใดทั้งสิ้นคืออะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ คือเขียนแบบตัวใหญ่นี้เลยใช่ไหม
นี่เลยเขามาเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
นี้เลย
หนูหนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรหนูชื่ออ๋อ
อุบลวดี